รีวิวเรื่องการทำหัวฉีดให้ดูนะครับ เป็นของฟอร์ด 2.2 ตัวนี้เวลาเราถ้าเราเหยียบคันเร่ง ปกตินะหัวเกียร์มันจะสะบัด นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลย นะครับ หัวเกียร์จะไม่มีสะบัดนะครับ นิ่งมากนิ่งมากครับ ชุดนี้นิ่งมาก แต่ระบบน้ำมันเกี่ยวกับปั๊มพวกอะไรแรงดันไม่ค่อยดีนะครับ นิ่งมาก ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะครับ หัวเกียร์ไม่มีสั่นดึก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 นะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงนะครับฟอร์ด 2.2 มาได้เลยนะครับ 2.2 3.2 ไอ้พวกเปียโซทั้งหลายนะครับ รับจบ นะครับอันนี้ควันขึ้นอยู่ครับควันขึ้นอยู่น้ำมันท่วมเลย นะครับ โอเค นะครับฟอร์ดนครแห่งบางปะกงนะครับคันนี้ เปิ้ลตัดเสาระเบิดทุกแยกนะครับ <laughs>